ขณะนี้นะครับผมกับพี่ชนทิชานะครับก็จะมาแนะนำธรรมาสน์หลังใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และต้องบอกว่าธรรมาสน์หลังนี้นะเป็นงานไม้สักเก่าทั้งหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
ความหนาก่อนนี่นะต้อง
ความหนาเนี่ยค่ะ นิ้วหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งเลยค่ะเนี่ยหนา
วันนี้เรามาขายงานไม้สักด้วย
เนี่ยค่ะ
เนี่ยครับ
นี่
หนาเป็นนิ้วนะ
ค่ะ
โอเคธรรมาสน์หลังนี้เป็นงานไม้สักทั้งหลังเดี๋ยวผมถ่ายด้านหน้า
ใช่ค่ะ
หน้ากว้างครับ
หน้ากว้างก็คือจากซ้ายมาขวาอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้านี่เรียกว่าหน้ากว้าง1 เมตรค่ะ
1 เมตรนะครับผม
ความลึกนะคะจากตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ถึงตรงนี้ก็1
เอาตรงนี้ดีกว่า
เมตรค่ะ คุณลูกค้า
วัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะ 1 เมตรนะครับ
ค่ะ 1 เมตรค่ะ
สูงครับจากพื้นเลย
สูง ถึงยอดนะคะ1 เมตร 8 เซนค่ะ
ยอดด้านหลังพนักพิงเนี่ยนะครับผม
ใช่ค่ะ
1 เมตร 8 เซนนะ
ค่ะ ส่วนความสูงจากขานะคะ
ขา
เวลาท่านเหยียบและนั่งนะคะ50 เซนค่ะ
50 เซนความสูงพอเหมาะพอสมเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมงานนี้นะผมต้องบอกว่าความพิเศษของเขานะด้วยความที่เขาเป็นงานไม้สักเก่าไม้สักเกลี้ยงแบบนี้นะครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ลงแลกเกอร์เคลือบเงาสีน้ำตาลเข้มนะผมไม่รู้ว่าในคลิปวิดีโอในวิดีโอ
สวยมาก ค่ะ จะเป็นสีอะไรนะคะ
จะเป็นสีอะไรนะ
อันนี้คือน้ำตาลเข้มนะคะ
เป็นสีน้ำตาลเข้มนะแต่
ค่ะ
แล้วก็ เข้มนี่คือแบบสีน้ำตาลธรรมดานี่แหละเนาะแต่
เขาเรียกโอ๊กกลางอะค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
เรียกว่าโอ๊กกลางนะ
โอ๊กกลาง
โอเค
ค่ะ
แล้วงานนี้ที่เห็นลวดลายนี่นะครับ
นี่คืองานแกะ
งานแกะสลักนะ
ค่ะนี่ค่ะ
นี่คืองานมือนะครับผม
แกะเสร็จแล้วนะคะ คุณลูกค้าแกะเสร็จแล้วเซาะร่องเรียบร้อย ถึงจะลงรักปิดทองนะคะ
สวยงามมากจริงๆนะแล้วก็เขาไม่ได้งานนี้เขาไม่ได้แบบว่าเน้นงานแบบแกะสลักปิดทองมากจนเกินไปนะคนชอบงานเรียบๆนะนี่ด้านข้างที่เห็นเนี่ยฮะเป็นรอเป็นเส้นนี่ฮะ
นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะไม่เยอะค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือแกะนะคะ คุณลูกค้า
แกะสลักนะครับแล้วเขาเข้ามาปิดทองนะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังเป็นแบบเรียบนะครับ
ใช่ค่ะ
ด้านข้างของตัวธรรมาสน์เขาทำเป็นลูกฟักนะครับ
ใช่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นลูกฟัก
สวยงามมากนะพื้นที่การใช้สอยของธรรมาสน์อันนี้นะกว้างมากนะครับ
กว้างมากค่ะ ใช่
1 ตารางเมตรนะ
ใช่ค่ะ
นั่งได้แล้วก็
นั่งสบายสบายเลยค่ะ
เอาย่าม
เอาย่าม เอาน้ำของที่จะใช้ในการเทศเนี่ยค่ะ
น้ำ ถวายพระ
วางไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
นะครับผมเนี่ยฮะสวยงามมากจริงๆราคาเท่าไหร่นะครับอีกทีหนึ่ง
23,000 บาทค่ะ
23,000 บาทนะผมจะบอกว่าราคานี้นะผมเห็นมาตั้งแต่
ใช่ค่ะ นานมากแล้วค่ะ
เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับผมอันนี้คือหลังใหม่ล่าสุดนะเราเลยมาบอกกันนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะสนใจ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ธรรมาสน์
นี่ค่ะแคปภาพได้เลยค่ะ
หลังนี้นะครับ แคปภาพติดต่อคุณชนิชานะครับ
ค่ะ
ที่ @TRILAKBOOKS เติม S นะครับผมเบอร์โทรครับ
ใช่ค่ะ 086-461-8505 นะคะ แล้วศูนย์หนังสือไตรลักษณ์อยู่ติดกับวัดญาณเวศกวัน พุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ
เปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นทุกวันนะก่อนจะมาเนี่ยก็
ค่ะเปิดทุกวัน โทรสอบถามพี่หน่อยก็ได้ค่ะ
โทรสอบถามก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์กับ LINE แอดนะครับคอนแทคทั้งหมดนะติดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณค่ะ